ซ้ายพลิกขวา โอ้ ยาจะทุ่มมีในไตรกี่ตู้เนี่ย เปิดกระดอกเครื่องเลย
มันกระดอกมา
แม่น ว่าสมชนะเนาะ
มันกระดอกมา กระดอกมาเป็นเครื่องไปเลย
ไม่เจ้าเนยนี่มวยนี่
นี่อันนี้ร้อย
พลิกก่อน พลิกก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาถ่ายทำอยู่ ถ่ายทำอยู่ ต้องเข้าใจ
นี่ห้องน้ำเนี่ย เราความจากบ้าน
คุณ
อันนี้ความมากินกับ
มึงไปไหน
ไปโรงพยาบาลแป๊บนึงเดี๋ยวมันมา
ไปทำไม ของอะไร เดี๋ยวพี่ก็ไป เดี๋ยวพวกพี่ไปเอาผ้าใส่เครื่องอบก่อน เพราะสุริยะไม่อยู่ เดี๋ยวเสียงานเขา ไม่เกิดอยู่ใส่เด้อ